ภูมิใจไทยไม่ทันเท่าไรก็เล่นลิ้น เรื่องแรก ตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นะ ก็พยายามที่จะเลือกเอารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่มาจากบุรีรัมย์ อยู่บุรีรัมย์ทำงานบุรีรัมย์รับใช้บุรีรัมย์ อันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่ง และที่สสพรรคภูมิใจไทยท่านหนึ่งอาจจะเป็นว่าที่รัฐมนตรี ออกมาพูดบอกว่าการตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั้น ยังไม่สำคัญเท่ากับทวงความยุติธรรมคืนกลับมา พูดเป็นในๆชี้ให้เห็นว่า พรรคภูมิใจไทย หรืออาจจะเป็นสวหัว หรืออาจจะเป็นเขากระโดงก็แล้วแต่ ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมพูดเป็นในลักษณะแบบนี้ จึงจำเป็นต้องเอารัฐมนตรีว่าการกระทรวงที่มาจากบุรีรัมย์นั่นคือกระทรวงยุติธรรม จะมาสร้างความยุติธรรมให้กับใครอันนี้ตอบไม่ได้ เขากระโดงเป็นข้อเท็จจริงที่ ชัดเจนแล้วก็ประจักษ์ด้วยพยานหลักฐานว่าเป็นที่หลวง นะแล้วส่วนราชการ นะก็ดำเนินการ ตามกฎหมาย นะไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายไม่ใช่อยุติธรรม หน้าที่วันนี้ถ้าจะเอาความยุติธรรมคืนมาก็คือเอาเขากระโดงคืนหลวงสวหัวก็เช่นเดียวกัน ก็รู้กันทั่วว่าสวหัว เป็นสวเขาเรียกว่าสีอะไรเขาเรียกว่าสีน้ำเงินเขาว่าอย่างนั้น แล้วก็มีข้อเท็จจริงค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันว่ามีการหัวสว DSI กำลังทำหน้าที่อยู่ กกต.กำลังทำงานอยู่ เพื่อที่ จะเอาข้อเท็จจริงเรื่องสวหัวออกมาให้ปรากฏแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย คำถามก็คือมันไม่ยุติธรรมตรงไหน วันนี้บอกว่าจะต้องเอาความยุติธรรมคืนมา แต่ในความหมายเป็นในๆก็หมายความว่าเขากระโดง จะต้องจบไปสวหัวคดีจะต้อง จบไปอย่างนั้นใช่หรือเปล่า เป็นคำถาม และ บอกว่าเอารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมาจะเป็นใครไม่สำคัญเท่ากับความยุติธรรมคืนอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นทักษะการพูดแต่ความจริงนะครับ ถ้า เอาคนไม่ยุติธรรมมา เอาคนของตัวเองมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เอาคนของตัวเองมาเพื่อที่จะมากำกับ DSI มากำกับกระทรวงยุติธรรม อย่างนี้เขาเรียกว่าอันไหนสำคัญกว่า ต้นตอถ้ามันไม่ดี นะฮะมันก็งอหมดอะนะไม้ไม่แข็งปลายมันก็งอโดยปกติของมันอันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองที่มองว่าเป็นการเล่นลิ้น คุณสุภชัย นะก็สสพรรคภูมิใจไทยนั่นแหละออกมาพูดถึงเรื่องค่ารถไฟฟ้า20 บาท ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล บอกพรรคเพื่อไทยเขาก็ถามว่าเอ้าแล้วโครงการ20 บาทเนี่ยนะรถไฟฟ้าเนี่ยตลอดสายเนี่ยจะทำต่อหรือไม่ นายสุภชัยหรืออาจจะพรรคภูมิใจไทยบอกว่ามันต้องกลับมาดูที่ว่าต้นทุนเป็นยังไงที่มาที่ไปเป็นยังไงพูดง่ายๆคือไม่เอา20 บาทตลอดสาย และบอกว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ได้ต้องมานั่งดูเหตุดูผลดูข้อเท็จจริงดูต้นทุนนะ แต่ลืมไปว่าเมื่อปี 2561 พรรคภูมิใจไทยได้ปราศัยหาเสียงไว้คุณอนุทินนี่แหละครับ เรื่องรถไฟฟ้ากรุงเทพมหานครและปริมณฑล บอกว่าจะต้องมีราคาที่ 15 ถึง 40 บาท นะ ตลอดทั้งวันครับ ตลอดทั้งวัน 40 บาท จะขึ้นกี่เที่ยวก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่านโยบายที่ประกาศไว้ใคร ถูกกว่าใครแล้วที่บอกว่า40 บาททั้งวันเนี่ยนะเอาข้อมูลมาจากไหนเอาข้อเท็จจริงมาจากไหนเอาต้นทุนมาจากไหนจึงไปกำหนดนโยบายแบบนั้น มันถูกกว่าพรรคเพื่อไทยที่เขาเสนออีกนะ40 บาททั้งวันเนี่ยอย่างรัฐบาลนี้หรือพรรคเพื่อไทยก็เสนอมันก็ไป20กลับ20เหมาจ่าย แต่ถ้าไป4รอบก็80นะครับ แต่ภูมิใจไทยบอก40 บาทตลอดทั้งวัน ถามว่า ใครถูกกว่าใคร ถูกเรื่องราคานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ยังไม่ทันไรก็เล่นลิ้นกันแล้ว ผมจึงบอกว่ารัฐบาลถ้ามัวแต่เล่นลิ้น หนึ่งเงื่อนเวลา4 เดือนคุณจะมาทำอะไร สอง นะครับมัวแต่เล่นลิ้นแบบนี้ก็อยู่ได้แค่ไปวันๆครับ4 เดือนต้องยุบสภาหลังยุบสภาป๊อป นะอำนาจต่างๆก็จะไปอยู่ที่กกต.ยกเว้นบางเรื่องที่จำเป็นเท่านั้นที่รัฐบาลสามารถทำได้ที่เหลือก็จะเป็นอำนาจของกกต.
อย่าเล่นลิ้นครับ อะไรที่มันเป็นจริงก็ทำไป อย่างกรณีรถไฟฟ้ากรุงเทพมหานครนี่ชัด ตัวเองตอนเสนอนโยบายเนี่ยโอ้เสนอ ราคาที่มันเขาเรียกว่าถูกกว่าที่พรรคเพื่อไทยเขาเสนออีก นั่นก็แสดงว่า40 บาทต่อวันก็ทำไม่ได้แต่คุณกำลังโกหกหรือเปล่า ถูกไหมล่ะคือไม่ได้คิดอะไรเลยแค่คิดนโยบายแข่งเขาเท่านั้นเองพอเขา40 บาทนะ20ไปกลับไป20กลับ20บอกว่าไม่ได้นะเอาเงินงบประมาณแผ่นดินไปโปะเอางบประมาณไปชดเชยแล้วไอ้40 บาททั้งวันเอาที่ไหนไปโปะล่ะครับ ถูกไหมฮะ วันนี้เลยหยิบออกมาพูดครับ ผมกลัวว่าเวลา4 เดือนมันจะไม่ได้อะไรจริงๆมัวแต่เล่นลิ้นกันและสิ่งที่จะได้มากลัวที่สุดก็คือครัวเขากระโดงนั้น ที่หลวงจะไม่ได้คืน กลัวสวคดีหัวสวมันจะจบแบบว่าก็อยู่ต่อไปครบ5 ปี แล้วอาจจะมีการไม่ดำเนินคดีสั่งไม่ฟ้อง หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบละ จึงถามว่าแล้วบอกว่าเอาความยุติธรรมคืนมาสำคัญกว่าความยุติธรรมที่ว่านั้นคือความยุติธรรมจริงหรือไม่ หรือเป็นความอยุติธรรม คำถามมีเพียงแค่นี้นะครับพี่น้องทั้งหลายที่ติดตามรายการแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูเยอะๆนะครับว่าอย่างนี้เขาเรียกเล่นลิ้นหรือไม่ ไม่ได้ว่าใครนะครับแต่ฟังแล้วมันทำแม่งทำแม่งครับจำนงไชยมงคลฝากประเด็นนี้ไว้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ